สวัสดีจ้าพี่ๆ น้องๆ ชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 ค่ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 7 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 7 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 9 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 54 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ ราคาจังหวัดของท่าน ท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร พี่ๆ น้องๆ ชาวไร่ข้าวโพด สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวพี่ๆ น้องๆ ท่านอื่นได้เลย ขอบพระคุณมากๆ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ถ้ามีคลิปราคาสินค้า หรือราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ออกมาอีก แอดมินจะแจ้งให้ทราบค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ